ค่ะเราอยู่กับพี่ป๋อนะคะ พี่ป๋อสินชัย
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ หลายคน <laughs> สวัสดีสองรอบ <laughs> ก็คือหลายคนติดตามของเรานะคะ ในการปลูกอ้อย อันนี้เป็นพืชไร่เนาะ
ถูกต้องครับ
ก็พี่ป๋อพามาดูแปลงนี้คืออะไรคะเดี๋ยวให้พี่ป๋อพูดนะคะ
ปลูกใหม่ครับ
เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆนิดนึง
อ้อย การปลูกอ้อยแบบ ข้อตาเดียวนะครับนี่ฮะคือ
ค่ะ ข้อตาเดียว
ข้อตาเดียวก็คือไม่ต้องไปปลูกให้มันถี่มากนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ลำเขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราดูแลง่าย
ค่ะ
ดูไหมขนาดว่าข้อตาเดียวก็ชนเกือบหมดแล้ว เห็นไหม ข้อตาเดียวเท่านั้นนะดูนะ นะฮะเนี่ย ข้อตาเดียว เขาแตกของเขามาเองฮะถูกไหม ก็แตกของเขาไปเองนะเนี่ยเดี๋ยวก็ชนกันหมดแล้ว ทำอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะได้หลายๆตอครับ
อันนั้นร่องรอยขาวๆนั่นเหมือนใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเราเลยนะคะ
อันนี้ลองพื้นปลูกใหม่ครับอันนี้ปลูกใหม่ลองพื้นเลยครับเนี่ย
อ๋อมันก็ขึ้นมารองพื้น อันนี้พี่ใช้ตัวการ์ตูนหรือค้างคาวคะ
ครับอัน นี้ใช้การ์ตูนครับอันนี้
การ์ตูนอ๋อค่ะ
ด้วยค้างคาวด้วย
ค้างคาวด้วย
ครับผสมกัน
เราไม่ต้องมาวัดค่าดงค่าดินอะไรให้เสียเวลาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับดูครับนี่อันนี้
บางคนบอกต้องวัดค่า pH นู่นนี่นั่นนี่ไม่ต้องเลยนะคะ
มิสเตอร์ฮิมัสปรับให้พร้อมเลยครับนะฮะนะครับนี่มิสเตอร์ฮิมัสเลยครับ
ค่ะ
อันนี้เราลองพื้นเฉยๆนะครับดูความงามของเขาเนี่ย
อันนี้ปลูกได้เท่าไหร่แล้วคะพี่ปลูกใหม่นี่
ปลูก ได้เดือนเท่าไหร่ เดือน ปลูกเดือนไหน
ปลูกกุมภา
กุมภามีนาแล้ว
มีนา
มีนา
หนึ่ง
เดือนกว่าๆครับ
หนึ่งมีนา
เดือนเศษ
ครับเดือนนี้
เดือนเศษเศษ
1 มีนาหรือเปล่า
เดือนเศษเศษ
ใช่ครับ
เดือนเศษเศษนะคะท่านผู้ชม
นี่ฮะ เราใส่ น้ำหยดมาเหมือนเดิมนะฮะดู
พี่ป๋อค่ะมีละมุดด้วยปกติปุ๋ยเราก็ใส่ได้นะคะ
ครับผม
ทำให้ผลโต
ใช่ค่ะอันนั้นก็
หวาน
ถูกต้องมันได้ผลพวงไปด้วยครับ
สายน้ำปุ๋ยก็ผ่านทุกวันค่ะ
ได้ผลพวงด้วย
ครับ
พี่ป๋อมีมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยมีเยอะเลยส่งตลาดอ่ะคือ
ถูกต้องครับ ครับ
ของพี่เนี่ยทำห้าพื้นที่50ไร่เนี่ยพี่ใช้ พื้นที่แบ่งจัดสรรในพื้นที่แบบผสมผสาน
ถูกต้องครับ
มีอ้อยมีมันสำปะหลังมีข้าวโพด
ครับ มีข้าวโพดครับบนเขาก็ปลูกข้าวโพดนะบนเขานะครับ
แล้วก็ ค่ะ บนเขาโน้นเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็เป็นข้าวโพดแบบหักขายแล้วไปต้มที่ขายที่ตลาดด้วย
ข้าวโพดต้มก็มีครับเดี๋ยวก็จะปลูกตรงนี้ครับที่
ใช่
อืมค่ะ
เนี่ย ข้างบนก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ครับ
อืม
แล้วก็มันสำปะหลังด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือ
อันนี้ขออนุญาตกลับวกกลับมาเรื่องอ้อยนะคะว่าพี่ไถยังไงคะเริ่มแรกเลยไถยังไง
ครับ อันนี้ก็ไถดะธรรมดานะครับแล้วก็ยกร่องเลย
ค่ะ ยกล่องเลยใช้
อันนี้เมตร 50ครับนี่เมตร 50
ค่ะ
นะครับความกว้างเมตร 50ตอนนี้มาใช้เมตร 50แล้ว
อืม
ดูความเจริญเติบโตของเขานะครับ
อืม
แต่นี่เราต้องใช้ยาฆ่ากำจัดหญ้าด้วย
เดือนเศษ พี่ค่ะปกติเดือนเศษนี่เขา ถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนี่สมมติไม่ได้
ก็ แคะครับ
แค่
แคะแกน
แต่ว่าอันนี้คือเราใส่ของเราเนี่ยตัวเดียวก็คือมันได้หมด
ตัวเดียวครับ แต่ว่าผมเอาผสมกันเลยสองอย่างก็คือคลุกเคล้ากันระหว่างค้างคาวแล้วก็การ์ตูน
ทั้งตัว การ์ตูน ค่ะ
โรยไปทีเดียวเลย
แล้วก็ไม่มีปุ๋ยเคมีเลย
ไม่มีไม่ได้ใช้
แล้วก็ใช้น้ำที่ผสมไตรโคโดมาที่เหมือน
ถูกต้องครับ
EP
ครับ
แรกนะคะ
นะครับ
ผสมลงในน้ำนะคะ
นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย
EP ก่อนหน้านะคะ
นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถามว่ามันอุดตันไหมเราก็ปล่อยบ่อยๆครับ
ค่ะ
ไม่ให้ปล่อยนาน คือเราปล่อย ใส่น้ำหยดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะละลายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีบ้างที่อุดตันนะแต่ก็ไม่ต้องกลัวครับมิสเตอร์ฮิมัสพอเราปล่อยปุ๊บมีจุลินทรีย์เยอะแยะแต่เขาทำงานเขาเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับดูดินแต่ตรงนี้ยังไม่เคยปลูกนะ
ค่ะ ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรหมดเลย
ถูกต้องครับทำแบบเดียวกันคล้ายๆกันครับ
อืมค่ะ ก็เนี่ยนะคะถ้าเกิดใครที่สนใจที่จะทำแบบพี่ป๋อนะพี่ป๋อก็เปิดเป็นโรงเรียนศูนย์เรียนรู้เลยนะคะสามารถที่จะโทรหาพี่ป๋อได้เลยขอเบอร์โทรพี่ป๋อ
ครับ
นะคะ
0800254414 ครับ
ค่ะก็สามารถที่จะโทรมาหาพี่ป๋อได้กับ Facebook ค่ะพี่ป๋อ
เฟซบุ๊กก็ชื่อศิลปะสอ สลาสระอินอหนูรอเรือปอปาสระอะครับ
ค่ะ อันนี้เป็น Facebook ของพี่ป๋อค่ะเดี๋ยว
แย้มสุข แย้มสุข
แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไงก็เข้าไปดูนะคะน้ำอ้อยจะฝากเบอร์โทรไว้ในลิงก์ด้านล่างนะคะเพราะเราเป็นโรงงานที่เป็นสูตรของเราเองนะคะเป็นสูตรภายใต้แบรนด์ Mr.Humus นะคะแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่เรา ร่วมกับพี่ป๋อสินชัยก็คือ ทำในการจัดการแปลงให้ประหยัดสุดแล้วก็ให้ใช้งบน้อยสุด
ต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพี่ป๋อก็คือใช้ อ้อยแค่ท่อนเดียวนะคะ
ใช่ครับเนี่ยท่อนเดียวเนี่ยดู
ท่อนเดียวแล้วระยะห่าง
ก็คืบหนึ่ง
ค่ะคืบหนึ่ง
นะครับคืบหนึ่งครับก็คือประมาณ20 เซนนะครับดูไหม
20 เซน
นี่ครับเนี่ย
พี่แล้วแปลงนี้ก็เหมือนแปลงนู้นน่ะที่ได้หนึ่งไร่ได้อยู่30
ไม่ต้องไปปลูกยาก
กว่าตัน
ครับ
อืม
ก็ดูครับแค่เดือนกว่าๆมันก็โตขนาดนี้แล้วครับ <laughs> ถ้าปีหนึ่งจะขนาดไหนฮะ
อืม ค่ะ
เอาแค่นี้ก็พอดูไหม
พี่ค่ะแล้วปกตินี่ปกติของเรานี่ร่นระยะการที่เหมือนสมมุติว่าอ้อยใช้เวลากี่เดือนแล้วของเรา
ครับ
ร่นระยะเวลาเข้ามาไหมคะ
ถูกต้องครับก็ดูนะครับแค่เดือนกว่าๆไปนะแต่ว่าไอ้นี่มันแต่ว่ามันปลาย
อืม อืม
อาจจะเป็นปลายสายฮะเพราะเรายังไม่ได้หว่านไม่ได้ฉีดเลยฮะ
ค่ะไปค่ะ อืมค่ะ
ใช้ทางน้ำหยดอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าดูใช่ไหมไอ้ตรงไหนที่มันได้ปุ๋ยก่อนใช่ไหม
อันนี้
นี่ได้มิสเตอร์ฮิมัสก่อน
เราต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ยเป็นระบบการจัดการแปลงที่เรามีระบบน้ำ
นะ ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นอีกไม่มีระบบน้ำเนี่ยเราก็ต้องเตรียมแปลงก่อนที่ฝนจะมา
ก็ ก็หว่านไปเลย
ค่ะแต่เราของเราเนี่ยมันอุ้มน้ำได้
รอพื้น ถูกต้องครับ
ค่ะอุ้มน้ำแล้วเราส่งธาตุอาหารได้เร็ว
ครับ
มันก็ทำให้อ้อยโตเร็วนะคะ
ใช่ครับ
บางทีในช่วงที่ ฝนทิ้งระยะของเราก็จะรอดได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมแปลงให้ถูกต้องก่อนค่ะ
แนะนำอีกอย่างคือแช่น้ำนะครับเอามิสเตอร์ฮิมัสของเราแช่น้ำฉีดตอนเย็น
อืม
อันนี้สุดยอดเลยครับเพราะว่าเราช่วยได้ครับ
แช่น้ำฉีดตอนเย็น
ช่วย ได้ครับฉีดทุกเย็นนะครับฉีดไปเรื่อยๆโดน
บางคนใช้สปริงเกอร์แบบ butterfly ก็สบายเลย
ก็สบายเลยครับ
ก็คือใส่ไปกับระบบน้ำเลย
ใส่ไปกับระบบน้ำเลย
ก็ทดสัดส่วนเหมือนที่พี่ป๋อ
ครับ
ทำให้ใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ
1 กิโลต่อน้ำ10 ลิตร
ค่ะ1 กิโลต่อน้ำ 10 ลิตร
ใช้ได้ 4 รอบ
4 รอบพอน้ำหมดก็เติมน้ำเข้าไปเติมน้ำเข้าไป
<laughs> เติมน้ำเลยครับ แล้วก็กากก็เอาไปใส่
ค่ะ
จะไปใส่อะไรก็ได้กากก็งามเหมือนเดิม
อืมอืม ค่ะ
เพราะว่าธาตุอาหารไม่หมดนะครับผมดูแล้วเพราะผมเอาไปใส่มะนาวอะไรก็
ค่ะ อันนี้สำหรับแปลงเล็กนะ
ครับ
งั้นก็ต้องขอบคุณพี่ป๋อเพราะว่าเรามาทำช่วงวันที่
25ครับ
15 ของเดือนเมษายนนะคะแล้วร้อนมากแต่ว่ายังไงอย่างน้อยคืออยู่ในแปลงเราเนี่ยร้อนแต่เราได้ออกซิเจนอะเรารู้สึกเลยว่าคือแบบไอความที่มันร้อนก็จริงแต่ไออุณหภูมิที่ข้างล่างเนี่ยค่ะที่ระเหยขึ้นมาเนี่ยมันรู้เลยว่าพื้นที่เรามีออกซิเจน
เมษา ใช่ครับ ก็ดูดิ เหงื่อยังไม่ออกนะฮะ
ที่สำคัญคือเราหายใจได้ไงพี่แต่ถ้าเกิดเราใช้เคมีหมดเลยเนี่ยเราจะเอาออกซิเจนไหนมาหายใจ
ครับ ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นคือมิสเตอร์ฮิวมัสเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะความชื้นสัมผัสด้วย
เย็น ครับ
และที่สำคัญคือต้องปลอดภัยกับเราด้วยซึ่งเป็นเกษตรกรเราต้องการอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็
ถูกต้องครับ
เราต้องเหยียบไงเราต้องทำงานอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ปลอดภัยนี่เราเน่าตายแน่
ใช่ครับ
งั้นก็กราบขอบพระคุณพี่ป๋อนะคะสำหรับแปลงนี้แล้วก็เป็นแปลงตัวอย่างอันนี้ก็ขอบคุณพี่ตุ๊กนะคะ
เราใช่ ครับ
คู่ศรีภรรยาของพี่ป๋อก็บางครั้งบอกว่าเฮ้ยคนงานน่ะไม่จ้างตัดไม่ไหวเราขาดทุนเราก็ต้องทำกันเองถูกไหมคะพี่ตุ๊กเราก็
ถูกต้องครับ ประหยัดค่าแรงงานไป
บางครั้งใช่แต่ว่าพอจะมานั่งตัดพี่ป๋อใช้วิธีอะไรนะคะ
ใช้เครื่องตัดหญ้า
ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาตัดเลยนะคะท่านผู้ชม
<laughs> ตัดเลยครับ แล้วก็ให้คนหอบ
ค่ะ
ให้ภรรยาเอาไม้ คอย
อ๋อ
เนอะไว้อย่างนี้เราก็ตัดข้างล่างนะฮะ
อ๋อ
ใช้
ค่ะแล้วก็คอยเอาไม้เนี่ย
เนอะไว้
เอาไม้นี่
ครับ ตัด
ดันมันตบออกข้างซ้ายขวา
ใช่ครับ แล้วมันก็จะไปกองพอดี
ค่ะ
เราก็หอบนะครับ
ค่ะงั้นวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณวันนี้มาถึงเพชรบูรณ์เลยก็ต้องขอบคุณที่พี่ป๋อสละเวลาให้นะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรหลายๆท่านว่าเขาทำไมถึงทำแล้วไม่ได้กำไรแต่ทำไมเราทำถึงได้กำไร
อะไรนี้ ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวใน EP ต่อไปเนี่ยเราขอไปนั่งสัมภาษณ์พี่ป๋อในที่ร่มเนาะเพราะว่ามันร้อนจัดเลยเราก็มาดู รีวิวในแปลงที่ดูแลโดยมิสเตอร์ฮิวมัสเรานั่นแหละค่ะให้เห็นจริงว่าเจ้าของแปลงมาชี้ให้ว่าทำแบบไหนได้แบบไหนก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะในแปลงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะกราบขอบพระคุณเกษตรกรทุกท่านและอย่าลืมนะคะกดติดตามกันไว้เราจะมารีวิวเนาะให้ดูวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ต้องครับ สวัสดีครับ